และนี่คือ top 10 คณะที่มีอัตราการแข่งขันสูงที่สุดในมศว จะมีคณะไหนกันบ้าง ไปดูกันเลย ซึ่งล่าสุดนะฮะ TCAS กำลังดำเนินการมาถึง TCAS รอบที่ 3 กันแล้ว ซึ่งเป็นรอบที่ต้องตัดสินกันที่คะแนนล้วนๆเลย ซึ่งน้องๆหลายคนคงสงสัยว่าคณะไหนอัตราแข่งขันมันสูงจนน่ากลัวหรือคณะไหนการแข่งขันยังพอทนได้บ้าง พี่จัดอันดับ 10 อันดับมาให้แล้ว อันดับที่ 10 คณะบริหารธุรกิจเพื่อสังคม หลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิต วิชาเอกการตลาด ซึ่งมีอัตราแข่งขันอยู่ที่1ต่อ57 รับ 47 คน โดยมีอัตราการสมัครอยู่ที่ 2,632 อันดับที่ 9 คณะศึกษาศาสตร์ หลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาตลอดชีวิต โดยมีอัตราการแข่งขันอยู่ที่1ต่อ65 รับ 10 คน ผู้สมัครมีอยู่ 641 คน และอันดับที่ 8 คณะศึกษาศาสตร์ หลักสูตรการศึกษาบัณฑิต วิชาเอกจิตวิทยาและการแนะแนว อัตราการแข่งขัน1ต่อ72 รับ 12 คน สมัครทั้งหมด 853 คน และอันดับที่ 7 วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาวิชานวัตกรรมสื่อสารสังคม วิชาเอกการจัดการธุรกิจไซเบอร์ อัตราการแข่งขันอยู่ที่1ต่อ82 รับ 10 คน คนสมัคร 817 คน อันดับที่ 6 ก็ยังอยู่ที่วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาวิชานวัตกรรมการสื่อสาร วิชาการสื่อสารเพื่อการท่องเที่ยวหรือเอกทัวร์ โดยที่อัตราแข่งขันนะฮะอยู่ที่1ต่อ85 รับ 10 คน มีคนสมัครมากถึง 843 คน อันดับที่ 5 คณะวิทยาศาสตร์หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ อัตราแข่งขันอยู่ที่1ต่อ94 รับ 9 คนผู้สมัคร 840 คน อันดับที่ 4 วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาวิชาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล วิชาเอกการออกแบบภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล อัตราแข่งขันอยู่ที่1ต่อ 153 รับ 5 คน ผู้สมัคร 765 คน อันดับที่ 3 คณะเภสัชศาสตร์ หลักสูตรเภสัชศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการบริบาลทางเภสัชกรรม อัตราแข่งขันอยู่ที่1ต่อ 156 โดยที่รับ 15 คนและสมัคร 2,340 คน อันดับที่ 2 วิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาวิชานวัตกรรมสื่อสารสังคม วิชาเอกการออกแบบสื่อปฏิสัมพันธ์และมัลติมีเดีย อัตราแข่งขันอยู่ที่1ต่อ 158 ซึ่งรับเพียง 3 คน แต่คนสมัครสูงถึง 472 และอันดับที่ 1 นะฮะ ตกเป็นของวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคม สาขาวิชาภาพยนตร์และสื่อดิจิทัล วิชาเอกการแสดงและการกำกับการแสดงภาพยนตร์นะฮะ ซึ่งอัตราแข่งขันอยู่ที่1ต่อ 257 โดยรับเพียง 5 คน แต่มีผู้สมัครสูงถึง 1,284 คน โอ้ ซึ่งอันดับที่ 1 มงก็ลงอยู่ที่เอกแสดงของนวัตนั่นเอง ซึ่งบอกเลยว่าอัตราแข่งขันแบบนี้น้องๆอย่าเพิ่งกลัวกันนะ แต่ว่าให้ลองวางแผนดีๆ แล้วก็จัดลำดับในการวางลำดับ TCAS 3 ดีๆ ซึ่งพี่มั่นใจว่ามันอยู่ที่คะแนนของเราแล้วก็อยู่ที่ความตั้งใจด้วย ถ้าเรามีคะแนนอยู่ในโซน safe zone ก็ลองยื่นดูหรือว่าเราจะลองยื่นหลายๆ มหาวิทยาลัยดูก็ได้ เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะเด็กรอบ 3สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ